เมื่อนายตำรวจดาวรุ่งต้องตกต่ำเพราะคดีฆาตกรรมที่ปิดไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังอาชญากรรมเรื่อง The Little Things หนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด นำแสดงโดย Denzel Washington Rami Malek และจาเรดเลโต ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขณะหญิงสาวกำลังขับรถ ก็มีรถคันหนึ่งขับติดตามเธอมา ทำให้เธอหวาดกลัว ดังนั้นพอเจอปั๊ม เธอจึงรีบลงไปขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่พบใคร เลยต้องวิ่งหนีเข้าทุ่ง แต่มันก็ติดตามเธอไปด้วย และในขณะที่เธอคิดว่าคงจะไม่รอดแล้ว ก็มีรถพ่วงขับมา เธอเลยรีบวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่ดิก นายอำเภอสั่งให้เขาไปเอาหลักฐานในคดีฆาตกรรมที่ส่งไป แอล เอ แม้เขาจะไม่ค่อยอยากไป แต่ด้วยเป็นคำสั่งจึงต้องยอมทำ เมื่อดิกไปถึง แอล เอ เขาก็รีบไปที่แลบเพื่อขอหลักฐาน แต่เจ้าหน้าที่ก็คืนให้ไม่ได้ จนกว่าจะได้ลายเซ็นของแผนกคดีฆาตกรรม ทำให้เขาเซ็งมาก เพราะต้องรีบใช้ แต่ก็ต้องทำตามระเบียบการทว่าจังหวะที่ออกมาเอารถ ก็พบรถกำลังถูกยก พอจอดขวางรถของนักสืบ เลยเกิดการโต้เถียงกัน ซึ่งนักสืบก็พูดจาแย่เอามากๆต่อมาดิกก็ไปพบเพื่อนที่ตอนนี้กลายมาเป็นหัวหน้าแผนกคดีฆาตกรรมเพื่อขอหลักฐานคืน แต่เพื่อนก็ยังให้ไม่ได้ เขาจึงต้องรอจนถึงพรุ่งนี้ ซึ่งจากการพูดคุยก็ทำให้รู้ว่าดิกเคยเป็นนักสืบของที่นี่ แต่เกิดอะไรขึ้นสักอย่างเลยต้องย้าย เพื่อนจึงยังโกรธเขาอยู่ที่ทิ้งทุกคนไป ด้านดิกเมื่อเห็นนักสืบกำลังให้ข่าว เขาก็แอบไปบอกอะไรบางอย่างกับนักข่าว จนนักสืบถูกนักข่าวไล่จี้ ที่จริงๆแล้วทางตำรวจยังไม่ได้ตัวผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเลย ทั้งที่ผ่านมาตั้งสองเดือนแล้ว ทำให้นักสืบเซ็งมาก ด้านดิก เขาเดินออกมาเจอเพื่อนตำรวจพอดี เพื่อนเลยชวนเขาไปนั่งดื่มด้วยกัน พอนักสืบเห็นและรู้ว่าดิกเป็นใคร จึงเข้าไปทักทายเชิงต่อว่าที่ทำให้ตัวเองต้องลำบากตอบคำถามนักข่าวแต่ดิกก็ไม่สนใจ เพราะทุกอย่างคือความจริง จึงไม่ควรโกหกให้ทุกคนสบายใจ เพื่อนที่เห็นทั้งคู่คอมเมนต์กันเลยช่วยพูด ที่ดิกชอบหาเรื่องทุกคนเป็นปกติ ส่วนนักสืบก็เป็นคนเก่งและตั้งใจทำงานจริง ด้านนักสืบเมื่อรู้จากคู่หูว่าเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นอีกศพ เขาก็ชวนดิกไปดูที่เกิดเหตุด้วยกัน เพราะต้องการดูว่าดิกจะเก่งสมคำล่ำลือหรือไม่ ด้านดิกเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุก็พบเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่ดูเหมือนเขากับเธอจะรู้จักกันมาก่อน จึงทักทายกัน แล้วพอเขาเห็นศพและรู้วิธีการจัดการเหยื่อของฆาตกร ก็ทำให้เขาคิดถึงคดีในอดีตที่เขาปิดไม่ได้ เลยแนะนำให้นักสืบลองไปรื้อคดีเก่าดู เพราะมีรูปแบบคล้ายๆกัน แล้วภาพก็ตัดมาที่ชายหญิงคู่หนึ่งหลังวิ่งออกกำลังกายเสร็จ ฝ่ายชายก็จะไปส่งฝ่ายหญิง แต่บ้านของเธอก็อยู่ไม่ไกล จึงบอกให้เขากลับไปได้เลย ส่วนเธอขณะกำลังวิ่งกลับบ้าน รถคันเมื่อตอนต้นเรื่องก็ได้ขับตามเธอไป รุ่งเช้านักสืบมาขอบคุณดิกยังร้านอาหารที่นัดไว้เพราะหากเขาไม่เห็นดิกที่ตึกฝั่งตรงข้ามเมื่อคืนคงพลาดเรื่องห้องสังเกตการไปและพอรู้ว่าดิกกำลังจะกลับเพราะนายอำเภอไม่จำเป็นต้องใช้หลักฐานแล้วเขาก็ชวนให้ดิกอยู่ต่อเพื่อดูการสอบสวนผู้ต้องหาที่จับมาได้ด้านนักสืบเขาเอารูปหญิงสาวมาให้ผู้ต้องหาดูทำให้ผู้ต้องหาตกใจเพราะมันชอบเธอจึงคอยตามดูแต่ไม่ได้ฆ่าเธอพอดิกได้ยินก็โทรไปหานักสืบบอกให้ถามถึงหญิงสาวอีกคนโดยทันทีที่มันได้ยินชื่อหญิงสาวมันก็ตกใจเป็นอย่างมากจึงพยายามเดินมาดูที่กระจกว่ามีใครอยู่ด้านหลังกระจกบานนี้ เมื่อสอบสวนเสร็จพอนักสืบได้คุยกับดิกก็ได้รู้ว่าผู้ต้องหารายนี้เคยเป็นผู้ต้องหาเก่าในคดีของดิกและที่มันกลัวดิกก็เพราะตอนนั้นมันถูกดิกซ้อมจนกรามหักนั่นเองแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันใช่คนร้ายหรือเปล่าด้านนักสืบพอกลับมาถึงออฟฟิศคู่หูก็แจ้งว่ามีคนมารอพบเขาแต่เขาก็ไม่สนใจเพราะยังไม่เจอศพจึงเป็นเพียงแค่คดีคนหายเท่านั้นด้านดิกขณะเดินทางกลับเขาก็พบวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งสุดท้ายจึงตัดสินใจไปหาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเพื่อคุยกับเธอถึงเหยื่อทั้งหมดว่ามีรูปแบบการถูกฆ่าเหมือนกับเหยื่อในคดีเก่าของเขาซึ่งเธอก็เห็นด้วยแค่พิสูจน์จากรอยกัดไม่ได้และพอรู้เขาอยากให้เธอดึงแฟ้มจากคดีเก่ามาให้เธอก็ลำบากใจแต่ก็ยอมทำเพียงแค่เธอมีปัญหาเธอจะไม่ช่วยเขาอีกแล้วด้านเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานขณะจะเอาข้อมูลมาให้ดิกก็เห็นเขาคุยอยู่กับศพดังนั้นพอไปทานข้าวด้วยกันเธอจึงเตือนเขาว่าเธอรู้ที่มันลำบากแต่ก็อยากให้เขาลุกขึ้นสู้จากนั้นก็มอบพวงกุญแจรูปกระสุนที่ถูกยิงให้เขาเพื่อคอยย้ำเตือนอดีตในสิ่งที่เธอและเขาเคยทำด้านดิกเขากลับไปยังห้องที่เกิดเหตุอีกครั้งโดยถามถึงเรื่องตู้เย็นและของในตู้เย็นจนได้รู้ว่าตู้เย็นเสียเจ้าของห้องเช่าจึงเรียกคนมาซ่อมแต่ยังไม่ทันได้ซ่อมก็เกิดเรื่องขึ้นเสียก่อนส่วนของในตู้ที่ยังไม่เสียก็มีแค่นมของลูกเธอกับเบียร์กระป๋องเท่านั้นเขาจึงขอเบียร์มาเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ย้อนกลับไปคิดถึงอดีตที่ตอนนั้นเขาเพื่อนและหัวหน้าแผนกได้เดินทางไปดูที่เกิดเหตุด้วยกันหลังดิกได้ห้องพักเขาก็หยิบรูปเหยื่อทั้งหมดออกมาดูแล้วก็เห็นภาพหลอนของสาวๆที่ตายไปมันนั่งจ้องเขาทำให้เขาเครียดที่เรื่องนี้ไม่จบสักที ด้านนักสืบเขาถูกหัวหน้าแผนกเรียกไปคุยเรื่องผู้ต้องหาที่เรียกมาสอบสวนเมื่อวานฆ่าตัวตายไปแล้วหัวหน้าแผนกที่รู้ว่าดิกเข้ามาวุ่นวายกับคดีเลยไม่พอใจเพราะเมื่อห้าปีก่อนดิกเคยหมกมุ่นกับคดีมากจนถูกพักงานหย่ากับภรรยาและเสียสติไปเลยไม่อยากให้เขาไปยุ่งกับดิกอีกเพราะอุตส่าห์มาแทนดิกซึ่งก็กลัวเดี๋ยวจะตกต่ำเหมือนกันแต่เขาก็คิดว่าคงไม่เป็นไรเพราะดิกกลับไปแล้วก่อนจะได้รู้จากหัวหน้าแผนกว่าดิกลาพักร้อนดังนั้นคนอย่างดิกคงไม่ได้ไปพักร้อนแน่เลยมาเตือนให้เขารู้ไว้นั่นเองด้านดิกเขามาตามสืบเรื่องตู้เย็นว่าเจ้าของห้องเช่าได้แจ้งซ่อมไปกับร้านไหน ตอนแรกเขาก็เข้าใจผิดว่าเป็นร้านแรกแต่ก็เห็นอีกร้านเข้าเสียก่อนจึงลองไปถามดูจนได้รู้ว่าคือร้านนี้เขาเลยขอรายชื่อลูกจ้างทั้งหมดซึ่งระหว่างที่รอรายชื่อเขาก็พยายามสอดส่องจนเห็นสายไฟที่ใช้รัดเหยื่อจึงพยายามมองดูลูกจ้างแต่ก็ไม่เห็นทั้งหมดซึ่งพอเขาออกไปเจ้าลูกจ้างที่นั่งหันหลังตอนแรกก็หันกลับมามองเขาครับด้านนักสืบในที่สุดก็มาพบพ่อแม่ของหญิงสาวที่หายตัวไปทำให้เขารู้สึกผิดที่ไม่ได้สนใจเธอแต่แรกจึงอาจกลายเป็นศพถัดไป ด้านดิกระหว่างติดไฟแดงก็เห็นรถตำรวจขับผ่านไปมากมายจึงตามไปดูจนได้รู้ว่าพบอีกศพแล้วโชคดีที่ไม่ใช่หญิงสาวที่แจ้งหายส่วนนักสืบก็เบาใจที่ไม่ได้เป็นเธอ เมื่อดิกกับนักสืบได้คุยกันทั้งคู่ก็ตกลงจะแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อตามจับตัวฆาตกรดังนั้นดิกเลยมอบรายชื่อลูกจ้างร้านซ่อมให้นักสืบช่วยไปตรวจสอบส่วนนักสืบที่ติดค้างมื้อเช้าดิกเลยชวนดิกไปทานข้าวที่บ้านจนดิกได้รู้จักกับครอบครัวของนักสืบซึ่งภรรยาของนักสืบก็ถามถึงครอบครัวของดิกจนได้รู้ว่าเขาหย่ากับภรรยาและก็มีลูกสาวสองคนเหมือนกันแต่โตหมดแล้วด้านดิกเมื่อกลับไปเยี่ยมภรรยาเก่าเธอก็ดีใจที่ได้พบเขาจึงขอให้เขาโทรไปหาลูกๆบ้างซึ่งเขาก็รับปากและดูเหมือนจะยังรักเธอแต่เธอก็แต่งงานใหม่ไปแล้วครับเมื่อดิกได้เจอกับนักสืบทั้งคู่ก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันอีกจนดิกได้รู้ว่าเหยื่อที่อพาร์ตเมนต์เป็นมังสวิรัติแต่ในกระเพาะกลับพบชิ้นเนื้อซึ่งอาจเป็นเพราะโดนบังคับให้กิน blah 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 ซึ่งพอถกกันจบนักสืบก็สงสัยว่าเพราะอะไรดิกถึงอยากไขคดี ดิกเลยพานักสืบไปดูสถานที่เกิดเหตุในคดีของตัวเองพร้อมเล่าให้ฟังที่มีสองศพอยู่ตรงโขดหินส่วนอีกศพห่างออกไปซึ่งเขาก็คิดว่าชีวิตของพวกเธอเป็นความรับผิดชอบของเขาเหมือนเทวดาคอยคุ้มครองจึงแนะนำให้นักสืบอย่าทำตัวเป็นเทวดาไม่งั้นจะเป็นแบบเขาที่ต้องพยายามมาจบเรื่องนี้ให้ได้แต่นักสืบก็ไม่คิดว่าฆาตกรในคดีของตัวเองกับของดิกจะเป็นคนเดียวกันผิดกับดิกที่เชื่อว่ามันพัฒนาฝีมือขึ้นเมื่อดิกจอดรถส่งนักสืบนักสืบก็ให้ข้อมูลลูกจ้างที่ได้มากับดิกเพราะไม่เจออะไรที่น่าสงสัยดิกจึงรับไว้เพื่อดูต่อเองจากนั้นก็ไปตามที่อยู่ของอัลเบิร์ตลูกจ้างรายหนึ่งที่สงสัยจนเห็นรถของมันที่เป็นแบบที่เขาคิดว่าเอาไว้จับเหยื่อซึ่งมันก็ลงมาทิ้งขยะพอดีเลยมาเห็นเขาเข้าเขาจึงแซงสนใจจะซื้อรถของมันแต่คันที่มันต้องการขายก็ได้ขายไปแล้วครับด้านดิกเขาแอบเก็บขยะของอัลเบิร์ตมาจากนั้นก็โทรไปหาเพื่อนให้ช่วยตามสืบรถที่มันขายออกไปแล้วก็มาคุ้ยขยะดูจนเจอกระป๋องเบียร์แบบที่พบในอพาร์ตเมนต์และชิ้นส่วนพิซซ่าจึงเอาไปให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเทียบกับรอยกัดบนเหยื่อแต่ก็ไม่ได้อะไรมากนักต่อมาดิกก็แอบสะกดรอยตามอัลเบิร์ตทำให้เห็นพฤติกรรมของมันที่ชอบไปเจอพวกโสเภณีเหมือนกับเหยื่อที่ฆาตกรชอบแถมมันยังกินเบอร์เกอร์เนื้อแบบที่เจอในกระเพาะของเหยื่ออีกด้วยทำให้เขาเริ่มมั่นใจว่าฆาตกรอาจเป็นมันแต่มันก็ได้รู้ตัวเสียก่อนว่าถูกเขาสะกดรอย ด้านดิกเขาโทรไปหานักสืบพอตอนสะกดรอยเห็นอัลเบิร์ตมาจอดรถดูอะไรสักอย่างจึงอยากรู้ว่านักสืบเคยพบศพแถวนี้หรือเปล่าและมีนักข่าวรู้เรื่องไหมซึ่งก็เป็นไปตามคาดที่นักข่าวไม่รู้เรื่องพบศพที่นี่เพราะนักสืบไม่ได้แถลงข่าวแต่อัลเบิร์ตกลับมาจอดรถตรงนี้พอดีและพอนักสืบวางสายเพื่อนของดิกก็บอกเรื่องรถของอัลเบิร์ตที่ดิกวานไปสืบให้นักสืบรู้ที่รถถูกขโมยแต่อัลเบิร์ตกลับมาแจ้งความนักสืบเลยให้ไปลากรถของมันมาตรวจสอบทว่าก็ไม่เจออะไรเลยด้านนักสืบเขาเรียกสาวตอนต้นเรื่องมาเป็นพยานเพื่อชี้ตัวอัลเบิร์ตว่าใช่คนที่จะจับเธอหรือไม่แล้วก็ให้คู่หูไปนำตัวอัลเบิร์ตมาแต่ดูเหมือนมันจะรู้ตัวอยู่แล้วดังนั้นทันทีที่คู่หูกับดิกไปถึงเลยถูกมันแซวที่ทำไมถึงมาช้าจัง ด้านนักสืบเมื่อได้คุยกับสาวที่จะมาเป็นพยานเธอก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะชี้ตัวคนร้ายได้แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดซึ่งก็เป็นเวลาที่คู่หูได้ตัวอัลเบิร์ตพอดีจึงเข้ามาบอกนักสืบนักสืบเลยให้คู่หูช่วยดูพยานไว้ส่วนตัวเองจะไปคุยกับอัลเบิร์ตแต่พยานก็ต้องการจะเข้าห้องน้ำคู่หูเลยจะไปส่งแต่ก็ติดงานเลยให้เธอไปเอง หลังพยานออกจากห้องน้ำเธอก็หันไปเห็นอัลเบิร์ตเข้าพอดีส่วนอัลเบิร์ตพอถูกควบคุมตัวเข้ามาที่ห้องสอบสวนมันก็ไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวแถมยังดูสนุกอีกที่ตำรวจไม่มีหลักฐานอะไรเลยแถมยังทำงานพลาดไม่เช็คให้ดีว่ารถของมันที่เจอมันได้แจ้งความว่าถูกขโมยเอาไว้แล้ว ด้านดิกเมื่อเห็นท่าทีกวนๆของอัลเบิร์ตก็เอารูปถ่ายของเหยื่อทั้งหมดออกมาให้มันดูทำให้ยิ่งมั่นใจว่าฆาตกรก็คือมันเพราะมันดูภูมิใจกับผลงานมากเขาจึงถามมันว่ามันทำไปทำไมตอนแรกมันก็ลังเลที่จะตอบแต่สุดท้ายเขาพูดออกมาที่ทำไมถึงจะทำไม่ได้ทำให้ดิกโมโหทุกคนจึงต้องกันดิกออกไป ด้านนักสืบเขานำรูปถ่ายไปให้พยานดูซึ่งพอเธอเห็นรูปอัลเบิร์ตก็คิดว่าต้องใช่มันแน่เพราะเห็นมันตอนที่ตำรวจนำตัวมาพอนักสืบรู้ก็เครียดขึ้นมาทันทีเพราะจะให้เธอชี้ตัวไม่ได้แล้วเนื่องจากเธอเห็นมันจึงทำให้เกิดอคตินั่นเองด้านหัวหน้าแผนกเมื่อรู้เรื่องที่เกิดขึ้นก็บ่นนักสืบที่ทำพลาดในอำเภอ แอล เอ เลยจะส่ง เอฟ บี ไอ เข้ามาจัดการแทนส่วนพวกเขาก็ต้องถอนตัวทำให้นักสืบเซ็งแต่ก็ไม่เท่ากับที่รู้ว่าเมื่อแปดปีก่อนอัลเบิร์ตเคยมาสารภาพเรื่องตัวเองเป็นฆาตกรแต่ก็ถูกปล่อยตัวเพราะดันอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุเกินสิบไมล์ ด้านนักสืบเขาไปหาดิกด้วยความโมโหเพราะหัวหน้าไม่อยากให้ไปยุ่งกับอัลเบิร์ตอีกเนื่องจากหมอนี่เป็นแค่พวกบ้าข่าวการฆาตกรรมแต่ไม่ใช่ฆาตกรแน่เพราะเดินมาสารภาพเองแต่ดิกก็ไม่เชื่อและคิดว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างจึงขอให้นักสืบช่วยเพื่อค้นดูบ้านของมันนักสืบที่รู้สึกแบบเดียวกันเลยตอบตกลง ด้านนักสืบเขาโทรไปนัดอัลเบิร์ตออกมาดื่มเพื่อเป็นการขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งพอล่อมันออกมาได้ดิกก็เข้าไปค้นบ้านของมันกระทั่งเจอข่าวการฆาตกรรมหญิงสาวมากมายซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่อัลเบิร์ตเริ่มสงสัยเพราะไม่เห็นนักสืบมาเลยขอใช้โทรศัพท์ครับด้านดิกขณะกำลังจะออกจากบ้านรถตำรวจก็มาเขาจึงต้องปีนหนีไปทางด้านหลังนั่นเป็นเพราะอัลเบิร์ตแกล้งโทรไปแจ้งว่ามีคนได้รับบาดเจ็บนั่นเองพอนักสืบรู้เลยรีบตามไปรับดิกที่หนีออกมาได้ทันเวลาพร้อมกับถามหากิ๊บสีแดงเพราะมันเป็นของหญิงสาวที่หายตัวไป ซึ่งดิกก็เจอของสะสมอยู่แต่เนื่องจากมีเวลาน้อยเลยไม่ได้ค้นดูละเอียดต่อมาดิกกับนักสืบก็ไปตามดูอัลเบิร์ตพอเริ่มมั่นใจที่มันต้องเป็นฆาตกรแน่ทั้งคดีของดิกและของเขาแต่มันก็เหมือนจะรู้ตัวเลยแกล้งทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนนักสืบเริ่มหงุดหงิดดิกเลยลงไปหาซื้อกาแฟ ซึ่งพอมันเห็นนักสืบอยู่คนเดียวเลยจะพานักสืบไปหาหญิงสาวที่หายตัวไป ตอนแรกนักสืบก็ลังเลแต่โดยที่ตัวดูแล้วไม่พบอาวุธจึงยอมไปกับมันซึ่งดิกก็กลับมาเห็นเขาพอดีเลยรีบขับรถติดตามทั้งคู่ไปครับ ด้านอัลเบิร์ตมันพานักสืบไปยังลานโล่งแล้วก็บอกตำแหน่งให้เขาขุดศพขึ้นมาแต่มันก็แกล้งเขาโดยทำเป็นบอกผิดแล้วก็ให้เขาขุดที่ใหม่ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ดิกคลาดจากทั้งคู่จึงพยายามหาทั้งคู่อยู่ส่วนอัลเบิร์ตก็ยังคงหลอกให้นักสืบขุดกระทั่งถึงหลุมที่สี่จนนักสืบเริ่มเหนื่อยและหงุดหงิดแถมมันยังปากดีมาพูดถึงครอบครัวเขาที่ขนาดหญิงสาวพวกนี้เขายังปกป้องไม่ได้และลูกสาวทั้งสองคนของเขาจะปกป้องยังไงนั่นก็ทำให้เขาสติหลุดจึงเผลอฟาดพลั่วใส่มัน ด้านดิกในที่สุดก็ตามหาทั้งคู่เจอแต่อัลเบิร์ตก็เสียชีวิตไปแล้วเพราะถูกนักสืบฟาดพลั่วใส่ทำให้ดิกย้อนกลับไปคิดถึงคดีของตัวเองที่ตอนแรกๆเขากับเพื่อนๆพบศพหญิงสาวสองรายจึงพยายามหาตัวคนร้ายโดยจังหวะที่เขากำลังได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเพื่อนก็เรียกพอดีเขาจึงบอกให้เพื่อนเบาเสียงลงทันใดนั้นบางอย่างก็โผล่มาเขาจึงลั่นไกก่อนจะพบว่านั่นไม่ใช่ฆาตกรแต่เป็นหญิงสาวอีกรายด้านนักสืบเมื่อเห็นดิกก็พยายามบอกดิกที่อัลเบิร์ตต้องเป็นคนร้ายแน่ส่วนดิกพอรู้ทุกอย่างก็บอกให้นักสืบขุดหลุมฝังอัลเบิร์ตซะส่วนที่เหลือเขาจะจัดการเองจากนั้นก็ขับรถกลับไปที่บ้านอัลเบิร์ตขนทุกอย่างออกมาแล้วก็เอารถของอัลเบิร์ตไปให้คนอื่นใช้ รุ่งเช้าเมื่อดิกกลับมาก็พบนักสืบยังไม่ได้ฝังอัลเบิร์ตแต่ยังพยายามขุดหาร่างหญิงสาวเพื่อยืนยันว่าอัลเบิร์ตเป็นฆาตกรสุดท้ายเขาจึงต้องไปจัดการแทนพร้อมกับเตรียมว่าใครอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างก่อนจะไล่ให้นักสืบกลับบ้านและอย่าสนใจคดีนี้อีกไม่อย่างนั้นสิ่งเล็กๆเหล่านี้จะย้อนกลับมาเล่นงานและทำให้นักสืบติดคุกได้ต่อมา เอฟ บี ไอ ก็เข้ามาสานต่อคดี ซึ่งผู้ต้องสงสัยที่ เอฟ บี ไอ ต้องการตัวก็มีลักษณะเหมือนอัลเบิร์ตที่ดิกเคยบอกนักสืบไว้แต่แรก ส่วนนักสืบตอนนี้เขาลาพักร้อน แต่สภาพจิตใจก็ย่ำแย่ เพื่อนจึงนำของที่ดิกฝากมามอบให้ภรรยานำไปให้นักสืบแทน ซึ่งพอนักสืบเปิดซองออกมาดูก็พบข้อความที่เขียนไว้ว่าไม่ใช่เทวดา พร้อมกับกิฟสีแดงที่อยู่ในซองนั้นทำให้เขารู้สึกโล่งใจมาก ด้านดิกเขานำของทุกอย่างของอัลเบิร์ตมาเผาทิ้ง แต่พอเห็นกล่องสะสมของมันก็ย้อนกลับไปคิดถึงอดีต ที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานดึงกระสุนออกมาจากศพรายที่สามและตกลงจะรายงานการพิสูจน์ไปว่าหญิงสาวรายนี้ถูกฆาตกรรมเหมือนกับหญิงสาวทั้งสองราย นั่นจึงทำให้ดิกตกอยู่ในสภาพเหมือนตายทั้งเป็นมาตลอด และพยายามจะจับคนร้ายให้ได้นั่นเอง ซึ่งพอเขามองกล่องแล้ว เขาก็ตัดสินใจนำกล่องไปเผาทิ้ง รวมถึงแผงกิฟสีแดงที่เขาซื้อมาด้วย สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของดิก อดีตนักสืบที่เผลอไปฆ่าผู้บริสุทธิ์ตาย พรรคพวกจึงช่วยกันปกปิดหลักฐานให้ เขาที่รู้สึกผิด จึงพยายามตามจับตัวคนร้ายตัวจริงให้ได้ และก็เพื่อลบบาดแผลในใจด้วย จากนั้นก็ได้มาร่วมมือกับนักสืบ แต่วันหนึ่งนักสืบก็ดันฆ่าผู้ต้องสงสัยตายเอง โดยที่ยังไม่รู้เลยว่ามันใช่ฆาตกรตัวจริงหรือเปล่า ดิกที่รู้ดีว่านักสืบจะเป็นยังไง หากไม่ได้รับการสะสางเรื่องที่ค้างคาเหมือนกับที่เขาเคยเจอ ก็เลยไปซื้อกิฟแดงหรือหลักฐานมาหลอก เพื่อให้นักสืบสบายใจ จะได้คิดว่าตัวเองได้ฆ่าฆาตกรตัวจริง ส่วนดิกเองนั้นก็เลือกที่จะปล่อยวาง และมั่นใจเช่นกัน ที่คนร้ายตัวจริงได้ตายไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Little Things หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดสาม คะแนน และได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ